คอนเทนเนอร์มากกว่า 30 ปีนะคะ ทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายตู้มือ 1 มือ 2 ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
แต่ตู้คอนเทนเนอร์มาแขวนแคลิฟอร์เนีย
บริษัทของเราเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 2533 นะคะ
ต้องมีสปริงแกน
เรามีความเชี่ยวชาญการซ่อมการดัดแปลง
ทำไมมันเปลี่ยนไม่ทันเลย ทำไมมันเปลี่ยน
ตู้คอนเทนเนอร์โดยทีมงานมืออาชีพรับให้คำปรึกษานะคะ สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ทันทีนะคะ
มันหล่น
ทีนี้ ตรงนี้ต่อไปและเราก็ยังมีลานรับฝากตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะคะ ทางโซนภาคกลางซึ่งจะอยู่พิกัดอยู่ตรงถนนบางนาตราดกม 21 นะคะ รวมถึงลานรับฝากตู้โซนภาคตะวันออกด้วยอยู่แหลมฉบังนะคะ แล้วก็เรายังมีบริษัทขนส่งในเครือด้วยซึ่งวิ่งขนส่งทั่วประเทศค่ะ
สักครู่สักครู่
LCD ทุกคนจดไปเลยนะคะ ขายให้เช่าและดัดแปลงตู้คอนเทนเนอร์ ค่ะ อันนี้ที่เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เราจำหน่ายตู้ทั้งมือหนึ่งและมือสองให้เช่านะคะ อันนั้นภาพก็จะเป็นทั้งตู้มือหนึ่งมือสองแล้วก็เรายังทำตู้คอนเทนเนอร์ตู้เย็นด้วยนะคะแช่อาหาร อันนี้ตู้สำนักงานร้านค้าตามแบบที่ลูกค้าสั่งทำตามออเดอร์นะคะ อันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ตู้ซ้ายมือนะคะขวามือสุดค่ะจะเป็นที่เราไปทำงานให้กับกระบี่ของอบตนะคะ ตู้ดับเพลิงนะคะ หลากหลาย ทุกวงการเลยที่ เป็นลูกค้าของเรานะคะ กลุ่มลูกค้าชั้นนำนะคะ มีปตท CP CPF AA นะคะ ที่ทุกคนก็พอเห็นโลโก้นี่ก็เลยนึก ขึ้นมาได้ทันทีเลยนะคะอันนี้กลุ่มของสายเรือนะคะ สายเรือซึ่งเราเป็นเอเย่นของไททันนะคะ ที่เป็นมาจากเมืองนอก กลุ่มวานกลุ่ม CMA Emirates Sim ตรงนี้ที่เป็นกลุ่มสายเรือ ซึ่งบางคนอาจจะทราบแล้วหรือยังไม่ทราบนะคะ ตอนนี้ก็จะเล่า เหตุการณ์ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยเรามีลูกค้าเนี่ยจากประเทศสิงคโปร์เข้ามาหนึ่งนะคะเขาก็อยากจะได้ ทำสำนักงานแถวรามอินทราซึ่งใช้งบเนี่ยไม่เกิน 6 ล้านบาท แล้วก็สร้างไม่เกิน 90 วัน เราก็นัดปรึกษากันเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่โครงสร้างนะคะ แล้วก็เอาตู้เนี่ย ไปวางนะคะทำฐานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ชั้นล่างของเขาเนี่ย ก็จะทำเป็นโรงจอดรถเก็บของห้องแม่บ้าน
เด็ก
ส่วนชั้น 2 ชั้น 3 เนี่ยทำเป็นสำนักงาน แล้วชั้น 4 เนี่ย
ประมาณ9 เดือนด้วย
เป็นห้องพักด้วย ซึ่งอนาคตเนี่ยเขาก็สามารถต่อเติมได้อีก เพราะว่าเราเอาตู้เนี่ยมาตั้งได้เลยนะคะ แล้วก็งบตรงนี้จริงๆเราก่อสร้างเสร็จเนี่ยก่อน 90 วันด้วย นะคะ
ถึง6 ล้านไหมครับ
อะไรคะ
ถึง 6 ล้านไหม ถึง
ต้องทำให้ถึงไม่ใช่ต้อง
ไม่ถึง
โอเคตามงบตาม
อ้าว
งบ
looking for นะคะ looking for บริษัทที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมทุกภาคเลยนะคะ ของประเทศที่ต้องการใช้ตู้สำนักงานและตู้คอนเทนเนอร์เพื่อการเก็บของนะคะ จะเช่าระยะสั้นหรือระยะยาวก็ได้ เราจะให้เช่าแค่1เดือนก็ได้นะคะบางบางทีเจอลูกค้าเนี่ยบอกเช่าแค่1เดือน แต่กลายเป็น1ปีก็มีหรือ2ปีก็มีนะคะ เพราะว่าเขาไว้ใจเรานะคะ บทสนทนาตรงนี้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักที่กำลังมองหาตู้เก็บของสำนักงานจะเช่าหรือจะซื้อ เรามีบริษัทที่มากด้วยประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญ ให้คำปรึกษาฟรีไปดูหน้างานให้นะคะ ก็นึกถึงบริษัท Fortress Marine นะคะ คำถามอยากได้ตู้คอนเทนเนอร์มือสองมาทำเป็นร้านค้าสำนักงานร้านอาหารบ้านพักราคาไม่แพงนะคะ
มาลี 30ปี
มี บริษัท Fortress Marine ที่จำกัดนะคะ เป็นมืออาชีพนะคะ ราคา
ก็
เนรมิตได้ทุกความต้องการของลูกค้าอย่างมีลูกค้าอันนี้นะคะ เหมือนอันนี้ค่ะที่โชว์นะคะ สามารถเนรมิตให้ลูกค้าได้ ตอบโจทย์ของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าอยากได้อะไรบ้างตรงนี้มาคุยกันมาปรึกษากันนะคะ ความเข้าใจผิดของผู้เช่าและผู้ซื้อของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็คือเรื่องของสภาพตู้ นะคะ
ตื่นอีกแล้วพี่
พี่ผิดระเบียบ
สามารถติดต่อบังออนได้นะคะ
ผิดระเบียบ
ที่เบอร์นี้นะคะ
สวย
ได้
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ